สังเกตที่รถนะครับ การฝึกแบบนี้ไม่ได้ฝึกง่ายๆนะครับ
Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless.
การประกอบทีมนะครับ ใช้ลูกขบวนไดมอนด์นะครับ ในการเดินมาเป็นการระวังป้องกันรอบทิศทาง
Expecting of me.
สถานการณ์นะครับ ได้รับแจ้งสายข่าวนะครับ จากข่าวกรองของเรา หน่วยรบสิบพันสองจึงได้จัดนะครับ ชุดบันเดิดนะครับ เพื่อทำลายก่อนล้างอาคาร
Another mistake to you.
นะครับ เป็นยุทธวิธีที่จะเข้าไปนะครับ คนสุดท้ายจะทำการนะครับ search แล้วอ้อมผ่าน สามนายขอเข้านะครับ หนึ่งเครือ two เครือสามเครือห้องเครือ
Can't you see that you're smothering me? Holding too tightly, afraid to
ควบคุมการแสดงโดยครูโบครูบอยนะครับ
that you thought I would be.
การแสดงชุดนี้นะครับ
Right in front of you. Every step that I take is another mistake to you. And every second I waste is more than I can take. I become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware.
นะครับเมื่อทำการเคลื่อนสกัดออกจากอาคารนะครับ
Be more like me and be less like you. I become so numb, I can't feel you
นะครับ
there.
ปัจจุบันนะครับมีข้าศึกนะครับถูกสังหารอยู่บริเวณนอกอาคารโดยพลซุ่มยิงของเรานะครับ ที่อยู่บนรถฮัมวี่นะครับ ทำให้ชุดปฏิบัติการของเราต้องตรวจค้นตัวก่อน เพื่อให้แน่ใจนะครับ เพื่อในการเช็คเดท ว่าเรามั่นใจที่จะถอนตัว นะครับ Ranger Red Alpha ทำการถอนตัวเรียบร้อย ชุดปฏิบัติการยุทธวิธี ซี คิว บี Close Quarter Combat ของหน่วยฝึกทหารใหม่รอสิบหกพันสองขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ